ช้าง ก็ปกติเราก็สนับสนุนกีฬามาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะ กีฬาฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสโมสรในประเทศและต่างประเทศนะครับ ก็ เราก็ได้ร่วมมือกับทางเอเวอร์ตันนะครับ ได้จัดโครงการช้าง ฟุตบอลกับเอเวอร์ตันเนี่ยมารวมแล้ว 11 ปีแล้วนะครับ เพื่อฝึกสอนโค้ชนะครับ เพื่อที่จะมาฝึกสอน เยาวชนของเรานะครับในการเล่นกีฬาฟุตบอล ช่วงนี้เนี่ยเราก็มีโครงการแข่งขันฟุตบอลจูเนียร์นะครับ เพื่อที่จะ พาผู้ชนะเลิศนะครับ ไป ฝึกฟุตบอลที่เอเวอร์ตันที่ประเทศอังกฤษเลยนะครับ ก็ปีที่แล้วนะครับ จังหวัดชลบุรีก็ได้เป็นจังหวัดที่ได้ชนะเลิศนะครับ และได้ไปมีน้องๆได้ไปฝึกอยู่ที่สโมสรเอเวอร์ตันนะครับ ก็หวังว่าก็จะมีน้องๆนะครับที่ได้มีโอกาสเข้าไปฝึกในสโมสรระดับโลกนะครับ ได้กลับมาพัฒนาฟุตบอลของประเทศไทยต่อไปครับผมครับ